สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับก็กลับมาอยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลอีกครั้งหนึ่งพูดคุยถึงเรื่องราวของ ยู สิบเก้า ในช่วงดึกดื่นของวันนี้และก็เรื่องราวอื่นๆของวงการวอลเลย์บอลมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปคุยกันอัปเดตให้ฟังกันเลยความคืบหน้านะฮะสาวไทยชุดใหญ่ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาครับวันนี้ไทยของเราก็ได้อยู่ที่ยิมเนเซียมนะฮะในอเมริกาก็ฝึกเรื่องการประชุมทีมยืดร่างกายและก็ซ้อมทักษะการเสิร์ฟและก็การรับนอกไปจากนั้นนะฮะโค้ชออสครับก็ยืนยันนะฮะผู้เล่นไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆที่พักอาหารที่มีการจัดเตรียมก็ดีมากๆอากาศที่นี่กับประเทศไทยไม่เหมือนกันตอนนี้เหลือแค่แบบว่าการปรับเวลาให้สภาพร่างกายเคยชินผู้เล่นก็ไม่เจ็บป่วยเลยต้องขอบคุณทีมแพทย์แล้วก็ทีมกายภาพนะฮะเราก็จะตามแผนที่ซ้อมก็คือซ้อมที่นี่สามวันก่อนที่เข้าไปโรงแรมหลักแล้วก็เตรียมตัวเข้าแข่งขันกับอเมริกาฮะในวันที่สิบ เจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวรู้เรื่องขยับกันมาที่เรื่องราวนะฮะที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ณเวลาทีนี้กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนๆรัสเซียของโคราเบลกานะฮะหลายคนมองว่าเกมกับเวียดนามนี่ไร้ความยุติธรรมนะแม้ว่าจะคว้าแชมป์กลับมาได้แต่ประเด็นที่เขาดราม่าที่สุดคือประเด็นของนางตู้เย็นนะฮะคอมเมนต์หลากหลายมากนะตอนนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วแม้กระทั่งในยุโรปเองยังพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆยุโรปฮะกับเรื่องนี้นี่ฮะในประเทศแถบเอเชียมีการคัดเลือกสาวประเภทสองตั้งแต่สมัยเด็กโดยจะเลือกคนที่แข็งแรงและอึดทนซึ่งจะถูกนำไปใช้ในกีฬาต่างๆในภายหลังและเมื่อตอนเด็กจะต้องรับการผ่าตัดเล็กๆน้อยๆต่อมาสหพันธ์ระดับโลกบางแห่งก็อนุญาตให้เข้าแข่งขันได้ในขณะที่บางแห่งก็มีการปิดกั้นเหมือนกับผู้เล่นหมายเลขสิบเวียดนามความเขียนต่อมาครับศึกษาประสบการณ์ของเยอรมนีตะวันออกพวกเขาทำมาหมดแล้วตอนนี้เป็นแชมเปี้ยนและผู้ชนะความเขียนต่อมาครับเยี่ยมเลยฉันขอแสดงความยินดีกับเราที่ชนะนะแต่ฉันสงสัยเกี่ยวกับหมายเลขสิบของเวียดนามเธอดูไม่เหมือนผู้หญิงเลยความเขียนต่อมาครับฉันคิดว่าหลายคนคงสงสัยเกี่ยวกับผู้เล่นของเวียดนามเขามีการเคลื่อนไหวการกระโดดและพลังการโจมตีจากสรีระร่างกายแล้วเธอดูเหมือนผู้ชายมากกว่าผู้หญิงจะมีลูกกระเดือกได้ยังไงความเขียนต่อมาครับฉันเห็นด้วยทุกการเคลื่อนไหวการวิ่งปะทะการตบและกล้ามแขนเวลามองจากด้านหลังมันไม่ได้ช่วยให้คิดเป็นแบบอื่นเลยความเขียนต่อมาครับมีการทดสอบทางเพศหรือไม่หากผู้เล่นคนนี้ผ่านเขาจะสามารถลงเล่นแมตช์ได้ตัวละครนี้เคยเล่นกับทีมชาติในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการซึ่งหมายความว่าต้องผ่านการทดสอบมาแล้วสิความคิดต่อมาครับแต่ฉันยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทดสอบอย่างมากความคิดต่อมาครับย้อนรำลึกถึงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ มวยสากลสิความคิดต่อมาครับโอลิมปิกนั่นน่ะเหรอมันคือความอับอายและความน่ารังเกียจความเขียนต่อมาครับกล่าวว่าโดยทั่วไปแล้วฉันจะดูวอลเลย์บอลหญิงเพราะความสวยงามและความเป็นผู้หญิงการต่อสู้เชิงกลยุทธ์และการตอบโต้ที่ยาวนานและ แน่นอนว่าผู้เล่นอย่างคาราคูสและชาวเวียดนามคนนี้ทำแต้มได้มากฉันไม่อยากดูพวกเขาขอโทษด้วยความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าคุณเอาสิ่งนี้ไปเปรียบเทียบคาราคูสเหรอนี่คือใบหน้าของผู้ชายกล้ามเนื้อแขนไหล่ขาทุกอย่างของผู้ชายและคาราคูสนั้นก็น่ารักสวยงามมีรอยยิ้มสดใสแขนและขาทุกอย่างเป็นผู้หญิงอย่าเปรียบเทียบแบบนี้เลยมันไม่ถูกต้องความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าแม้แต่ผู้ชายก็ไม่สามารถช่วยผู้หญิงเวียดนามได้เขาไปทำการทดสอบเพศเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้สนับสนุนหลักของทีมเวียดนามยังเรียกร้องให้เขาตรวจสอบเพศอีกด้วยแต่ชาวเวียดนามหลายคนก็สนับสนุนเขาความคิดเห็นต่อมาครับทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเล่นให้กับเวียดนามนะความคิดเห็นต่อมาครับเป็นหัวข้อที่คลุมเครือมากเกี่ยวกับการเป็นผู้หญิงของเขาคนนี้ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าชาวเอเชียที่เจอกับพวกเขาเป็นประจำต้องมีสิทธิ์ในการเรียกร้องหากคุณต้องเล่นกับผู้ชายคนนี้มันเป็นเรื่องแปลกเขาทำคะแนนคนเดียวด้วยซ้ำอ่านี่คือเรื่องราวของตู้เย็นฮะเป็นที่ประจักษ์กันไปทั่วโลกเอาละเรื่องราวประเด็นต่อมาครับวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ทีมชาติไทยเจอกับเยอรมนีในวันนี้เรียกว่ามาพร้อมกับการต่อสู้ที่กดดันครับในการพยายามจะเข้ารอบให้ได้ยังไงเกมนี้ก็ต้องพยายามชนะเยอรมนีซึ่งไทยของเราฮะเซตแรกครับพ่ายแพ้ต่อเยอรมันไปที่ สิบห้าต่อยี่สิบห้า นะฮะก็เป็นเซตที่ย่ำแย่เหมือนเช่นเคยนะเอาซะง่วงเลยฮะเราเน้นไปที่การตบอัดตัวเยอรมันนะฮะแต่เราก็เสียง่ายเหมือนกันนะพยายามที่จะอัดบล็อกเขาอย่างเดียวแต่ว่าเขาก็แบบว่ามีการป้องกันเกมรุกของเรานะด้วยการบล็อกของเขาแล้วก็มีการหยอดด้วยเรียกได้ว่าแต้มต่อแต้มนะไม่หนีห่างกันก็หวาดเสียวนะครับเราทำแต้มได้แล้วก็วิ่งวนทีหนึ่งทำได้แล้วก็วนทำได้แล้วก็วนกลัวผู้เล่นเหนื่อยฮะเพราะว่าลำพังเล่นนี่ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะวิ่งมันเหนื่อยอยู่แล้วกระทั่งเขาฉีกเราออกไปนะฮะสิบสองต่อเจ็ดรวดเดียวต้องบอกว่าเราตอนนั้นเนี่ยทั้งตีออกไปเองทั้งจมบล็อกหลอนกันอย่างต่อเนื่องแม้กระทั่งส่งผู้เล่นตัวสูงใหญ่ลงมานะฮะขึ้นตบครับมีลูกหนึ่งผมงงมากแต้มที่สิบเจ็ดต่อสิบถึงกับรีดูฮะทำไมไทยตบอยู่กับที่มันเป็นอะไรที่แปลกมากนะฮะลูกนั้นเนี่ยผมก็นึกว่าโดนบล็อกหรืออะไรนะตบอยู่กับที่จริงๆครับคือมันไปอัดนิ้วก้อยเออไปอัดนิ้วก้อยแล้วหมุนไซส์อยู่กับที่เกิดขึ้นจริงนะตบอยู่ในแดนตัวเองอย่างอัตโนมัติครับหมุนเกลียวก่อนที่เขาจะจัดการเสิร์ฟจี้น้องแคบหมูฮะแล้วเราก็พังอย่างต่อเนื่องบอลเยอรมันเนี่ยเราพอจะเห็นว่าเราสามารถที่จะเคี้ยวเขาได้นะในเกมนี้เพราะว่าถ้ามองดูมันก็จะเป็นบอลโครงสร้างธรรมดาแต่เราเนี่ยรับบอลล้นไปให้เขาทุบอย่างต่อเนื่องนะขุดให้ขึ้น defense under เนี่ยยังทำได้ยากเลยแต่เฟิงคุณเนี่ยแก้เกมต้องบอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเลยนะเขาแบบว่าเน้นยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อไม่ให้เด็กๆกดดันเกินไปแต่เด็กของเราเนี่ยไม่ได้แสดงความไว้วางใจแก่เฟิงคุณเลยนะฮะยิงนกกันช่ำๆหวังเอาทัดอย่างเดียว เจอผู้เล่นที่สูงใหญ่เหมือนกันมีเกร็งเหมือนกลัวบล็อกแล้วตีหนีไปเลยนะก็เสียเยอะจากจุดนั้นอย่างน้องซันวาเนี่ยเป็นคนที่เสียแต้มเยอะเหมือนกันก็เลยห่างไกลฮะสิบห้าต่อยี่สิบห้าในเซตที่หนึ่งส่วนในเซตที่สองครับทีมชาติไทยของเราเรียกว่าคืนชีพกลับมาอย่างน่าเหลือเชื่อกลับมาชนะเยอรมนีฮะยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ใช้คำว่าฟ้าลิขิตได้เลยคะแนนแบบไล่เบียดไล่บี้กันโดยตลอดนะแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยไทยจะตามหลังเยอรมันอยู่เยอะสี่คะแนนเลยนะและก็ค่อยตามบี้ทีละแต้มสองแต้มจนกระทั่งขึ้นแซงเยอรมนีฮะมาแซงได้ในแต้มที่สิบห้าพอดีพอดีก็เน้นเติม passion เข้าไปนะฮะวิ่งหนักกว่าเดิมคลั่งหนักกว่าเดิมตีได้ทีวนขานี่สับยิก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 แต่หลังจากนั้นซันวายังเกิดปัญหาต่อเนื่องนะทั้งตีห่างเน็ตทั้งดูหลุดหลุดไปนะเพราะว่าเขาเล็งให้เยอะเหมือนกันแคปหมูเนี่ยก็พยายามจะเอาทัดนะโอ้ทำให้ตอนนั้นคะแนนบทบี้จนแบบเข้าไปดิวกันอะแล้วช่วงดิวนะฮะเยอรมันหลุดเองเราตบอัดบล็อกลงแล้วก็ตบออกไปเองนะฮะแจกฟอร์มเขาหลุดท้ายเซตเลยทำให้เราพลิกกลับมาเอาชนะได้ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่อย่างน่าเหลือเชื่อเซตสามเราหลุดจัดนะฮะโดนฉีกห่างตั้งแต่แรกแบบอนาจใจเหมือนกันนะเพราะเขาหนีไปหนึ่งต่อเจ็ดเละสุดๆบอลแรกแหกกระจุยแคปหมูก็ยังตีออกแบบมาราธอนนะฮะจนเฝิงคุณต้องขอเวลานอกนะแต่คะแนนของเขาก็ยังหนีอย่างต่อเนื่องด้วยช่องว่างระยะห่าง หกถึงเจ็ด แต้มอยู่ดีประเด็นคือบอลเร็วเขาเริ่มมานะเราเห็นชัดเรารับมือเขาไม่ได้เลยจังหวะจะโต้ตัวตีก็ไม่พร้อมจะเล่นนะมือเซตก็ไม่เข้าขากันเซตนี้ก็เลยจบอย่างอเนจอนาถที่ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด นะพอแพ้นี่แพ้ห่างเลยพอเซตสี่เปิดมาก็โดนเหมือนเดิมนะห่าง หกเจ็ด คะแนนเหมือนเดิมนะอัดบล็อกหลายคนนี่โดนกันฉ่ำๆแล้วคนไม่เปลี่ยนตัวด้วยนะบางคน เล่นไม่ได้ไม่เปลี่ยนมันก็เลยทำให้เสียความมั่นใจไปด้วยเห็นชัดๆกันอยู่ด้วยแหละว่าเล่นไม่ได้แต่ก็ไม่เข้าใจสิ่งนั้นไม่มีการเปลี่ยนตัวมันก็น่าแปลกเพราะว่าความสูงใหญ่เรามีในชุดนี้นะฮะเราเรียกร้องหาผู้เล่นที่สูงใหญ่มาโดยตลอดแต่กลับกลายเป็นพอสูงใหญ่แล้วสปีดช้ากระโดดไม่ขึ้นแทนที่เราสูงเราจะกินบล็อกได้จะแหกบล็อกหรือจะโจมตีแบบยุโรปเขาแต่นี่เรื่องของสปริงข้อเท้าเราไม่ค่อยดีโดดกันไม่ขึ้นทำให้เซตนี้เยอรมันก็เก็บเราไปที่ สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ลุ้นเข้ารอบเหนื่อยหน่อยนะครับต้องชนะอีกนัดนะเพื่อลุ้นอย่างน้อยได้ลุ้นวันนี้พ่ายแพ้หมดรูปหนึ่งต่อสามให้กับเยอรมนีทั้งที่ควรจะทำให้ดีกว่านั้นเพราะเยอรมันก็ไม่ได้ร้ายกาจขนาดนั้นเราพลาดเองกันเยอะสงสัยเหนื่อยฮะวิ่งกระเตงฟัดใส่เยอรมันเวียดนามสไตล์หลังๆเริ่มวิ่งไม่ออกทำแต้มได้ยังวิ่งอยู่แต่ว่าวิ่งแบบเริ่มเหนื่อยละเหนื่อยลงเหนื่อยลงพอแต้มห่างจะจบเกมไม่วิ่งเลยทีนี้ขนาดนักฟุตบอลวิ่งเยอะก็ยังเหนื่อยอ่ะสูญเสียพลังงานโดยใช่เหตุนะฮะเยอรมันไม่ได้ทำแบบนั้นได้แต้มแล้วหมุนที ไทยเวจีน passion เหยียนนะฮะอาจจะเป็นวิธีการเพิ่ม passion หรืออะไรของไทยก็ได้นะวิธีการแบบนั้นแต่ว่าก็มีแนวทางอื่นที่จะทำให้เรา save พลังงานได้ดีกว่านะครับส่วนตัวไม่ค่อยจะโอเคกับการวิ่งวนเท่าไหร่ตามสภาพนะครับคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า